สวัสดีครับ หลังจากหายหายไปหลายวันเหมือนกันเนาะ <coughs> พอดีติดภารกิจครับ ติดงานประจำเนาะ ติดหลายอย่างหลายเพลงขนาด วันนี้เนี่ย ผมก็เลยจะมาเล่าเรื่องของการรณรงค์สิทธิสตรีในต่างประเทศได้ฟัง แล้วก็เป็นที่มาของ รูปปั้นเด็กผู้หญิงที่ไปยืนไปยืนอยู่ด้านหน้าของ วัวกระทิงที่ Wall Street นะครับ หรือว่าเป็นของว่าใดหา มันจะเป็นวัวตัวใหญ่ที่ยืนอยู่หน้า Wall Street ที่เป็นแหล่งเป็นห้องแหล่งตลาดค้าหุ้นที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกานะครับมันเป็นแคมเปญแคมเปญการรณรงค์เพื่อส่งเสริมให้ความเท่าเทียมในบุรุษและสตรีนะฮะความเท่าเทียมในบุรุษและสตรี ก็มีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์หรือว่าแชทส่วนตัวมานะครับ ถามว่าไอ้เจ๊จัดเข้าฟังนะบางกำกับผู้เรื่องบางกำกับบ่ฮู้เรื่องเนี่ยนะสรุปคือเป็นปัจจัยคนในพื้นที่ในเขตภาคเหนือนะครับเอาสรุปง่ายๆก็คือผมอาจจะมีอู้กำเมืองไว้พ่องแล้วก็มีการนำเสนอเป็นภาษากลางในบางส่วนนะครับ เพื่อให้คนอื่นได้ฟังนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมก็จะลองเทสเป็นภาษากลางก่อนเนาะแล้วก็ดูเสียงตอบรับของคนที่เข้ามาดูที่ตอนนี้ <laughs> เพิ่มขึ้นมาวันคนสองคนคนสองคนผมก็ดีใจนะครับ แค่ผมมานั่งบนให้ฟังแล้วก็มาสนใจมามาเข้าฟังผมเนี่ย ผมก็ดีใจขนาดแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลยขอดำเนินรายการในรูปแบบของภาษากลางชั่วคราวนะครับทดทดลองก่อนนะครับ ทดลองเขากับลองผิดลองถูก แต่ว่าการเอามาอู้ฟังจริงๆเนี่ยมันเป็นเป็นห้องอะไรอย่างนี้มันเป็นทอล์กเนาะคือการพูดคุย ผมก็เลยว่าอ่ะลองทำเป็นภาษาที่แบบเป็นภาษากลางๆหน่อยนะฮะอันผมเปลี่ยนซาวแลบก่อนนะครับฟิง <laughs> สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอในส่วนของเรื่องของ Freezing Girl อ่าภาษาอังกฤษเขาเรียก Freezing Girl หรือว่าเด็กสะเด็กน้อยผู้กล้าหาญนะฮะเด็กน้อยผู้กล้าหาญมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ มีการรณรงค์เกี่ยวกับสิทธิสตรีในอเมริกา ในเนี้ยย่านที่ดังที่สุดในอเมริกาก็คือ Wall Street นะฮะ เรื่องของการลงทุนเรื่องของการบริหารการจัดการงานต่างๆเนี่ย มันเป็นในเรื่องในส่วนของ Wall Street นะฮะ ทีนี้เนี่ย ในเดือนธันวาคมปีพศ หนึ่งเก้าแปดเก้า นะฮะ หนึ่งเก้าแปดเก้า รูปปั้นกระทิงดุนะฮะ หรือว่าใครที่ ชอบดูพวกนี้ เดี๋ยวผมจะลอง หารูปรูปตัวเนี้ยเข้าไปแทรกดูนะครับ เข้าไปแทรกก็คือจริงๆมันชื่อ Calling Blues นะครับ Calling Blue ภาษาอังกฤษผมอาจจะ ไม่ไม่เป๊ะนะฮะ แต่ว่าก็พยายามจะให้สำเนียงมันได้ แต่ก็ไม่ได้นะ มัน สำเนียงภาษาอังกฤษแบบคนไทยๆอะนะ <laughs> ผมเคยคุยเรื่องนี้กับเพื่อนคนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นก็บอกว่า ยูอย่าสนใจเลยว่าสำเนียงมันได้ไม่ได้ เอาแค่เราคุยกันรู้เรื่องก็พอ เพราะว่ามีเพื่อนชาวญี่ปุ่นก็คุยกันภาษาอังกฤษ คนญี่ปุ่นเขาก็ คุยภาษาอังกฤษ สำเนียงญี่ปุ่นนะครับ เขาก็บอก don't care เขาเขาเขาไม่สนเกี่ยวกับ ไวยากรณ์หาเหวอะไรสักอย่าง เขาสนใจแค่ว่ามึงฟังกูรู้เรื่องไหม เราโต้ตอบกันได้จบ บอกไม่สนใจหรอกเป็นภาษาอังกฤษสำเนียงอะไร คุยคุยมาเถอะ คุยคุยได้คุยจบคือจบเลยนะฮะ ทีเนี้ยมาเข้าเรื่องของเราครับ ไอตัวรูปปั้นกระทิงดุเนี่ย หรือว่า Collins Bull หรือว่ากระทิง Wall Street นะครับ หรือว่า Wall Street Bull เนี่ยนะครับ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของสวนสาธารณะ Bowling Green นะฮะ ที่ผมเห็นผมหันไปหันมาเนี่ย คือผมพยายามหามุมกล้องนะจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมยังหาไม่ได้ว่ามุมกล้องผมอยู่ตรงไหนนะครับ คือ มันเหมือนมองกล้องนะ แต่เหมือนหน้ามันจะไม่ตรงเลยผมก็พยายามจะทำอยู่ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับ ที่เห็นผมเหลไปเหลมาเนี่ย คือผมก็พยายามหามุมกล้องอยู่ ไอเนี่ยนะครับ ไอตัวของกระทิงวอลสตรีทเนี่ย มันตั้งอยู่ทางทิศเหนือของสวนสาธารณะ อ่า Bowling Green ในถนนวอลสตรีทนะฮะ อ่าอยู่ที่ เมืองนิวยอร์กนะ หรือ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ก็ทีเนี้ย อ่ามันเอาไปตั้งไว้ตอนแรกเนี่ย สาเหตุที่ ผมเล่าให้ฟังนะฮะว่าทำไมที่นี่มีสัญลักษณ์เป็นกระทิงดุ เท่าที่ผมไปเคยอ่านมาเนี่ย ผมก็ชอบอ่านพวกนี้นะครับ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมันเหมือนการแข่งขันที่ดุเดือด แล้วก็มีการแข่งขันตลอดเวลา แล้วก็แต่ละคนเนี่ยคือแบบต่อสู้กันอย่างกล้าหาญ สัญลักษณ์ที่ดีที่สุดคือกระทิง เขาบอกกระทิงเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันไม่ยอมถอยจนกว่ามันจะตาย มันบอกอย่างนี้ นะครับ มีไม่กี่ตัวกระทิงไม่กี่ตัวที่ ยอมวิ่งหนี แต่ส่วนมากกระทิงไม่ถอย ดังนั้นเนี่ย รูปปั้นกระทิงพุ่งเข้าชนเนี่ย นะฮะ เขาถือว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่ very good หรือว่าดีมากๆ <laughs> นะครับ โดย เจ้าของศิลปินหรือว่าผู้ปั้นกระทิงตัวเนี้ย ชื่อ อาดูโร ดิ โมดิกา ผมภาวนาอย่าให้ผมอ่านผิดนะ อาดูโร ดิโมดิกานะครับชื่อชื่อน่าจะประมาณนี้แหละที่เป็นเจ้าของศิลปินเนี่ย แกบอกว่าไอ้ความตั้งใจเนี่ยตั้งใจให้มันดูมีความแข็งแกร่งและการปรับตัวของสหรัฐอเมริกานะครับหลังวิกฤตนะ เขาเรียกอะไรหลังวิกฤตวันที่เลวร้ายที่สุดของอเมริกาในช่วงปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ด ช่วงนั้นเป็นช่วงที่อเมริกาแบบ ประจนวิบากกรรมสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยครับคือเขาเขาบอกอย่างเงี้ยนะครับคือผม มามาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง ตอนแรกเนี่ยรูปปั้นกระทิงดุเนี่ยมันอ่า ตั้งอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่ามันตั้งแบบโดดเดี่ยวอ่ะคือไม่มีไม่มีอะไรมาตั้งคู่กับมันเลยตั้งอยู่ตรงวอลล์สตรีทนั่นนะตรงด้านเหนือสวนสาธารณะตั้งอยู่ตรงนั้นด้วยตัวเดียว จนกระทั่งในเดือนมีนาคมสองพันสิบเจ็ดนะฮะสองพันสิบเจ็ด ก็คือ ก่อนวันสตรีสากลนะฮะ ก่อนก่อนวันสตรีสากลวันหนึ่งนะฮะ มีรูปปั้นเด็ก สาวขนาดสี่ฟุต อืมขนาดสี่ฟุตนะครับก็คือ สี่ไม้บรรทัด หนึ่งฟุตมีสามสิบเซนสี่ สามสิบสองเมตรยี่สิบนะครับโดยประมาณนะฮะโดยประมาณเมตรยี่สิบหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะฮะ รูปปั้นเด็กสาวคนเนี้ยก็เป็น เด็กสาว ที่สูงประมาณเมตรยี่สิบ มัดผมข้างหลังนะฮะมัดผมเขาเรียกอะไร รวบผมแม้เนาะรวบผมแม้แล้วมัดผมอ่า เชิดหน้า ก็คือยืนเชิดหน้าอย่างเงี้ยครับเผชิญหน้ากับรูปปั้นกระทิงดุ นะครับหรือว่า Charging Bull นะฮะหรือว่ากระทิงวอลสปีดอะไรนั่นแหละอ่าเอาเอาอย่างงี้ง่ายๆนะผมจะเรียกมันว่ากระทิงดุแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องใช้หลายคำง่ายๆเลยนะฮะด้วยท่าทีน่าเกรงขามก็คือรูปปั้นเด็กคนนี้เป็นเด็กตัวเล็กๆสูงเมตรกว่านะฮะมัดผมไว้ด้านหลังนะฮะรวบผมหน้าม้าด้วย ยืนจังก้าอยู่กับปั้นกระทิงดุและกลายเป็นสัญลักษณ์ที่เรียกร้องความหลากหลายทางเพศนะครับหรือว่าการเป็นผู้นำองค์กร ที่จะเกิดขึ้นในอเมริกาในอนาคตเขาบอกอย่างนี้นะฮะ โดยรูปปั้นเด็กคนนี้ เขาใช้ชื่อขออนุญาตแป๊บนะชื่อเรียกยากผมจดไว้ อ่า ชื่อ Farish Girl นะครับ Farish Girl ผม อย่าอย่าสำสำเนียงเป๊ะกับผมนะเพราะผมก็ไม่ไม่แน่ใจว่าสำเนียงผมเป๊ะไหมนะครับแต่ว่าจะอ่านว่า Farish Girl นะครับ คือ เธอไอ้รูปปั้นเนี่ยหรือว่า เนี่ยเธอคนเนี้ยเด็กหญิงคนเนี้ยอ่า เขาบอกว่า มันเป็นการแสดงความท่าทีที่แสดงออกถึงความกล้าหาญความไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดๆนะฮะ ก็คือ รูปปั้นเนี่ยมันถูกไปตั้งวางไว้หน้ารูปปั้นกระทิงก็เหมือนกับมาทาดอร์เนาะรู้จักมาทาดอร์ไหมครับที่มันจะโบกผ้าสีแดงชุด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 แล้วก็พอกระทิงวิ่งเข้ามาก็จะเอามีดเสียบปุ๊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 บอย่างเงี้ยจนกว่ากระทิงจะตายหรือว่ากระทิงวิ่งหนี นะครับหรือว่าบางทีมาทาดอร์ก็ตายก่อน <laughs> คือกระทิงสู้ไงกระทิงสู้ มาทาดอร์เอาไม่ไหวก็ เรียบร้อยมาทาดอร์ <laughs> นะครับถ้าไม่ขึ้นสวรรค์ก็สาหัสนะครับถ้ามาทาดอร์เอากระทิงไม่อยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ย <coughs> พอเอารูปปั้นของเด็กผู้หญิงเนี่ยไปวางเนี่ยโอ้เกิดกระแสตื่นตัวมากกระแสฮือฮาคือนึกออกไหมฮะจากรูปปั้นกระทิงดุที่ตั้งตรงนั้นคือแสดงถึงความกล้าหาญและมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเป็นยืนเท้าสะเอว เชิดหน้าแบบประมาณว่า ไอ้กูไม่กลัวมึงเว้ยอะไรประมาณเนี้ยนะฮะกูไม่กลัวมึงอะไรประมาณเนี้ยคือแสดงถึง ความกล้าหาญและความยืนหยัดที่จะต่อสู้ ก็คือไม่ถอย นะฮะแล้วเขาก็ถามว่าเฮ้ย แล้วทำไมมันต้องเป็นรูปปั้นเด็กเด็กผู้หญิงวะอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อันเนี้ยมันเป็นแคมเปญของบริษัทหนึ่งนะครับก็คืออ่าเอ้ยผม ผมจำได้แค่ว่า แมคแคนนิวยอร์กนะร่วมกับ ใครบริษัทอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดนะมันชื่อเป็นแคมเปญของบริษัท แมคแคนนิวยอร์กกับ บริษัท อะไรสักอย่างเนี่ย State Street อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับอันนี้ผมต้องขอโทษจริงๆไว้เดี๋ยว นึกได้ผมผมจะมาเล่าให้ฟังเนาะก็คือไอ้สองบริษัทเนี่ย เขาออกมาเรียกร้องให้เกิดความหลากหลายในเพศในองค์กรก็คือแบบ เขาก็บอกว่าเฮ้ย ปัจจุบันเนี่ย ความหลากหลายทางเพศไม่มีนะส่วนมากผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยเติบโตในทางบริหาร ก็คือขึ้นมาเป็นผู้บริหารผู้จัดการอะไรพวกนี้ส่วนมากจะเป็นผู้ชายหมดเลยผู้หญิงไม่ค่อยได้ขึ้นมาเขาก็บอกงี้ ดังนั้นเนี่ยเขาก็อยากเรียกร้องความหลากหลายทางเพศ ก็คือแบบเอ้ยมันมันต้องได้สิผู้หญิงก็ทำได้แล้วก็ทำได้เก่งด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ ไอไอตัวแทนของของแมคแคนนิวยอร์กเนี่ยนะครับแมคแคนนิวยอร์กเนี่ย มันก็บอกว่าเออ ให้มาทำแคมเปญนี้ไหมมาทำแคมเปญก็คือเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเพื่อรณรงค์ตระหนักอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับสตรีในวันสตรีสากล นะฮะ มันก็ จะออกมาประมาณนี้แล้วก็ เขาพยายามจะสื่อสารเรื่องราวเขาก็ตกลงกันไม่ได้ว่าเอ๊ะ แล้วมันจะเอาอะไรว่าที่มันจะมาแบบเห็นแล้วมันเออมัน มันใช่อะไรประมาณเนี้ยนะเขาเขาก็นั่งคุยตั้งนานแล้วเขาก็ประชุมแล้วก็ผลสรุปมันก็ออกมาตรงที่ เด็กผู้หญิงเขาบอกว่าทำไมถึงเป็นเด็กผู้หญิงแทนที่จะปั้นเป็นลูกผู้หญิงในเมื่อคุณต้องการสื่อสาร ความหลากหลายทางเพศแล้วก็ เอ่อ สรุปง่ายๆคืออยากให้สื่อสารว่าเฮ้ยมันต้องเป็นเพศหญิงสิ เขาก็บอกว่าเหตุผลที่เขาใช้ เด็กผู้หญิงแทนผู้หญิงเนี่ย เพราะว่า ผู้คนทุกเพศทุกวัยเนี่ยหรือว่าการเชื่อมโยงอะไรต่างๆเนี่ยเข้าได้ง่าย เขาบอกว่า เด็กเนี่ยมันเป็นอะไรที่สามารถสื่อสารได้ทุกอย่าง โดยที่ ไม่ต้องสนใจว่ามันจะเป็นเพศอะไร แต่ในในทางกลับกันเนี่ย วันนี้มันจะเป็นวันสตรีสากล ดังนั้นเนี่ยเราขอเป็นเด็กผู้หญิงก่อน เด็กเนี่ยมันเป็นอะไรที่สามารถสื่อสารได้ทุกอย่าง เป็นตัวแทนของ คนรุ่นหลังที่พร้อมที่จะก้าวขึ้นมาในอนาคต นะเขาก็บอกอย่างนี้ นี่นี่คือที่มาของรูปปั้นของเด็กเด็กผู้หญิงคนนี้ นะฮะ และอีกอย่างหนึ่งเขาก็บอกว่า มันดีนะในทางจิตวิทยาเนี่ย คือถ้ามันเป็นรูปผู้หญิงเนี่ย คนจะสนใจน้อยมาก แต่ถ้ามันเป็นเด็กผู้หญิงเนี่ย คนจะสนใจเยอะมาก อันนี้ในในมุมมองนะฮะ มันก็เขาก็บอกว่าไม่เชื่อคุณคุณลองเอาเอาผู้หญิงกับเด็กผู้หญิงไปยืน ไปยืนข้างๆใกล้ๆกันอะแล้วก็ให้ทำอะไรสักอย่างที่เหมือนๆกันเนี่ย คุณเชื่อไหมว่า ร้อยละเก้าสิบจะไปยืนเด็กดูเด็กผู้หญิงทำเขาบอกอย่างนี้เลย เออมันก็เรื่องจริงนะอย่างอย่างผมไปดูเนี่ยดูอะไรสักอย่าง ถ้ามันมีใครสักคนทำอะไรสักอย่างที่มันเหมือนกันเงี้ยระหว่างผู้หญิงกับเด็กผู้หญิงเนี่ย ผมก็มั่นใจนะตัวผมผมเดินไปดูเด็กผู้หญิงนะเพราะมันมีความน่ารักความเด็ดเดี่ยวและความพยายามอยู่ในตัวของมัน แต่ว่าถ้ามันเป็นผู้หญิงเนี่ย มันมันเป็นผู้ใหญ่เลยมัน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 ไม่น่าดูเหมือนเด็กไงเออเอออันนี้น่าน่าจะเรื่องจริงเนาะเขาก็บอกว่า เอ้ย พอมันได้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราจะทำยังไงต่อดี อ่าเขาก็ออกท่าทางงั้นเอางี้ ท่าที่เด็ดที่สุดคือ ถ้าเอามือเท้าสะเอวอ่า เพราะว่าเขาบอกว่า ถ้ามันเป็นเด็กทำเนี่ย มันน่ารัก มันดูละเอียดอ่อน แล้วก็มันดูเข้มแข็งมั่นใจ นะฮะเหมือนลูกเราทำอะเท้าสะเอวแบบพ่อจะไปไหนเงี้ยเออพ่อเนี่ย ใจอ่อนเลย ไม่ไปไหน <laughs> อุ้มลูกกลับบ้าน <laughs> ลองเป็นเมียไปยืนเท้าสะเอว มึงจะไปไหน <coughs> อะไรประมาณเนี้ย ไม่สนใจเออไปไปไปเข้าบ้านกูจะไปธุระ <laughs> จริงๆนะครับ ในในบุคลิกเดียวกันเนี่ยระหว่างลูกไปทำกับแม่ไปทำอย่างเงี้ย เออจริงๆ ถ้าลูกไปทำเนี่ยมันน่ารักนะมันน่ารักน่าอุ้มเออไปพ่อไปนั่นละ ก็บอกเออไม่งั้นก็กลายเป็นเออเดี๋ยวพ่อมานะพ่อจะไปทำงานแป๊บนึงอะไรประมาณเนี้ยมันจะเกิดการสื่อสารแล้วก็จะมีจุดที่น่าสนใจ อ่า อันนี้เป็นเป็นประเด็นเออผมผมก็มาสังเกตเออเออมันมันน่าจะจริงนะ นะครับ ในความตั้งใจนี่จริงๆเนี่ยอ่า เขาบอกว่า เขาตั้งใจจะตั้งตั้งโชว์ไว้แค่เจ็ดวัน ตัวตัวเด็กผู้หญิงเนี่ยนะครับ Fighting Girl เนี่ยนะไอเด็กผู้หญิงผู้กล้าหาญเนี่ยตั้งใจจะตั้งโชว์ไว้เจ็ดวัน เอาเอาไปเอามา คนไปแห่ถ่ายรูปเยอะเกินครับ ไม่ได้เจ็ดวันไม่เพียงพอ เพราะคนไม่ยอม หลายคนยังไม่ได้ถ่ายรูปเขาโอ้โหต่อคิวตั้งนาน คือพยายามเพื่อจะให้ได้ถ่ายรูปตรงเนี้ยเขามองว่ามันเป็นสีสันของ ถนนวอลล์สตรีทแล้วก็รูปปั้นเด็กเนี่ย จะหันหน้าไปทางตึก ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็เรียกตลาดหลักทรัพย์นะครับ ตลาดหลักทรัพย์ ก็คือเหมือนหันหน้าไปประชันกับตึกตลาดหลักทรัพย์ อ่า ทีเนี้ยเขาก็ตั้งไว้ อ่า พอคนถ่ายรูปอะไรไปเสร็จ ซึ่งในที่ผมเข้าไปอ่านเอกสารเนี่ย มันไม่มีบอกนะว่าเขาตั้งกี่วัน แต่เขาใช้คำว่าตั้งไว้นานมากนะ จนได้ระยะหนึ่งเขาก็ทำการย้ายรูปปั้นเด็กผู้หญิงคนนี้เข้าไปไว้ในตลาดหลักทรัพย์นะเข้าไปไว้ในตลาดหลักทรัพย์ก็เพื่อ อ่า ให้นักลงทุนหรือผู้บริหารที่เข้าออกตลาดหลักทรัพย์เนี่ยได้เห็นว่า มันมีความทะนงอยู่ในนั้น แล้วก็ เป็นการรณรงค์แคมเปญวันสตรีสากลนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยแคมเปญเนี้ย หลังจากที่มันเผยแพร่ออกไปหรือว่ามีมีผู้ติดตามได้เยอะขึ้นเนี่ย ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใน การบริหารงานในฝั่ง ระดับผู้บริหาร เขาบอกว่ามีผู้หญิงขึ้นมาเป็นผู้บริหารเยอะขึ้น แล้วก็มีการรณรงค์ให้ สนับสนุนผู้หญิงเข้ามาบริหารในฝ่ายต่างๆมากขึ้น นอกเหนือไปจากการเป็น ผู้ชาย เขาก็บอกอย่างเงี้ยนะครับ ก็ พอ เข้ามาในลักษณะนี้แล้วเนี่ย เขาก็บอกว่า เอ้ย มันโอเคเลยนะ กรรมการสิทธิมนุษยชน ในส่วนของอเมริกาชื่ออะไรนะ คาเมริน คาเมริน คาเมรินเนี่ยแหละครับ ผมว่าประมาณเนี้ย สะกดประมาณเนี้ย คาเมรินหรือคาเมรินเนี่ย เขาก็บอกว่า เอ้ย ไอ้รูปปั้นเด็กผู้หญิงคนเนี้ย มันมีความหมายนะ มีความหมายมาก ไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนก็ตามเนี่ย แต่พอเราไปดูเด็กคนนี้ทำแล้วเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยมีความหวัง มีความกล้า แล้วก็มีความน่ารักเอ็นดูในตัวของมัน ก็คือ มีความแข็งแกร่งในความอ่อนโยน เขาบอกงี้ ดังนั้นเนี่ย เรื่องนี้เป็นความละเอียดอ่อนที่น่าสนใจมากนะฮะ เขาก็ตบท้ายประมาณนี้แหละครับ เนี่ยครับคือที่มาของ Falling Girl ณ Wall Street ที่ผมเอามา เล่าให้ฟังในวันนี้นะฮะ เรื่องนี้ อาจจะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แต่ว่าอาจจะมีหลายคนอาจจะให้ความสงสัยว่าเฮ้ย ไอ้กระทิงดุเนี่ยกับเด็กผู้หญิงที่ยืนอยู่หน้า Wall Street หรือว่าหน้าตึกตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาเนี่ย มันคืออะไรนะ วันนี้ผมเอามาเล่าให้ฟังแล้วนะครับ ว่า ไอ้รูปปั้นเด็กผู้หญิงที่เดิมทีอยู่ตรงหน้าวัวกระทิงดุเนี่ย แล้วปัจจุบันเข้าไปอยู่ในอาคารตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาเนี่ย มันเป็นมายังไง นะฮะ ส่วนรูปภาพ เดี๋ยว ผมจะลองหากันนะครับ พอดีไม่อยากให้ติดลิขสิทธิ์ ถ้ามันได้ภาพไม่ติดลิขสิทธิ์ ผมก็จะแทรกเข้ามาในคลิปนี้ให้นะฮะ สำหรับวันนี้เนี่ย ผมขอจากลาไปก่อนนะครับ พอดีมีงานกองเต็มโต๊ะเลย ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ